Health is a new wealth คือคำฮิตในโซเชียลมีเดีย ด้านสุขภาพอะไรประมาณนั้น แล้วก็ มี ศัพท์ใหม่อีก Longevity การอยู่ให้ชีวิตยืนยาวหรือรักษา ชีวิตให้ เยาว์วัย <laughs> อยู่เป็นเด็ก หรืออยู่แบบ สุขภาพดี เหมือนไม่แก่เอออะไรเงี้ยหยุดความแก่ ชะลอความแก่ เป็นประเด็นที่ เหมือนเหมือนกับ อยู่ในโพสต์ของ Facebook เออจะ เรียกว่าอยู่ในโลกของผู้ใหญ่ ประเภทหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ได้ที่หยิบมาคุยกันอะไรเงี้ยมองแบบซีเรียสก็เหมือนกับ เออ โอ้เป็นประเด็นใหญ่นะทุกคน สนใจ สุขภาพหรือแบบโอ้เป็นเรื่องน่าคิดนะคนทำธุรกิจอาจจะต้อง มาสนใจธุรกิจเรื่องสุขภาพ keyword longevity เป็นคำฮิต ลองคิดเล่นๆแบบไม่มีข้อมูลก็คือ ทำไมมันต้องมาฮิตตอนนี้ด้วยวะ ในขณะที่ โลกแม่งก็ไม่ได้น่าอยู่นานขึ้นมาสักเท่าไหร่ หรือ ประเทศไทย เข้าสู่ สังคมสูงวัยหรือแบบคนแก่มากกว่าเด็ก เอ๊ะเวลาคนแก่มากกว่าเด็กสมมติเราอยู่ในโหมดคนแก่ก็แสดงว่าเฮ้ยเรากำลังจะเป็นภาระ ให้กับเด็กนี่หว่า เออมันก็อาจจะสมเหตุสมผลว่า เออมาคุณจะแก่ไปคุณควรต้องสุขภาพดี จะได้ไม่เป็นภาระ ของเด็กๆหรือของคนรุ่นใหม่เออก็เลยเทรนด์สุขภาพก็เลยมา ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ยังเบาๆนะ ว่า เออไปออกกำลังกายนะกินดีอยู่ดีพักผ่อนอะไรเงี้ย นี่มันก็จะมีประเด็นที่เขามา เอาหยิบมาคุยกันก็คือมันเริ่มเป็นเทรนด์ในการแชร์สุขภาพแชร์ความร่ำรวยทางด้านสุขภาพ ร่ำรวยสุขภาพหมายถึงเออ โอ้ไปทำไอ้นี่มานะสุขภาพดีขึ้นแช่ไอซ์บาธ ทำเปลี่ยนถ่ายเลือดปลูก ดี เอ็น เอ อะไรไปกันใหญ่เลยทีนี้หรือว่าแบบใครใช้สมาร์ทวอชใช้ เครื่องวัดสุขภาพก็ยิ่งลงละเอียดเลยโอ้โหค่าเลือดอย่างนั้นค่าปอดเท่านั้นค่าออกซิเจนในเลือดเท่านี้คือยิ่งวัดละเอียดก็ยิ่งดูร่ำรวยเออ อารมณ์เหมือนกับ ยิ่งใครมีค่า สุขภาพร่างกายเยอะๆก็เหมือนมี แหวนมีสร้อยมีเครื่องประดับอันนี้ในมุมที่เขาหยิบมา เปรียบเทียบกันว่าเออการอวดสุขภาพมันเหมือนเริ่มจะกลายเป็นการ อวดความร่ำรวยทางด้านสุขภาพ เพราะว่ามันอาจจะพ้นยุคการอวดความร่ำรวยด้วยรถสปอร์ต นาฬิกา หรือการไปเที่ยวที่หรูๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะอิ่มตัวในโซเชียลมีเดียแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยโอเค ก็มาหาเรื่องกันใหม่ว่าเอ๊ะ จะ มีประเด็นกันเรื่องอะไรดีก็เลยมามีประเด็นกันเรื่องสุขภาพทีนี้ก็เลยมีการเหมือนกับ ดีเบตกันนิดนึงฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ้ย การที่เทรนด์สุขภาพมันมาแล้วมาให้ความรู้ว่าเออควรใส่ใจร่างกายนะวิ่งก็ควรรู้ว่า Smart Watch บอกว่าวิ่งเท่าไหร่จะดีเก็บสถิติสุขภาพดีขึ้นด้วยการเก็บ Data แล้วก็ มันก็ไม่เห็นผิดอะไรนี่ที่จะแชร์ให้เพื่อน ใน community หรือว่าในเพื่อนฝูงเห็นว่าเอ้ย ดูแลสุขภาพยังไงแล้วมันจะดีใช้อุปกรณ์ gadget อะไรในการบันทึก record มันก็เหมือนกับ เป็นหมอหรือเป็นคนโค้ชทางด้านสุขภาพให้กับตัวเองผ่านเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ มีสายรัดข้อมือเนาะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เออมันก็ถูกต้องนะคือคนเรา ส่วนใหญ่ คำว่าแชร์มันก็ส่วนใหญ่ก็แชร์เรื่องที่ ตัวเอง happy ที่จะบอกต่ออะไรเงี้ยมันก็ถึงยุคที่คนอาจจะมา happy เรื่องสุขภาพไงในมุมหนึ่งก็ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่ที่จะแชร์อันนี้ออกมา แต่มุมคนที่ทักเตือนก็เลยเหมือนว่ามันมี การโชว์แอบแฝงแบบนี้ซึ่งไม่ได้ ส่งผลดีมากเช่น คือโชว์ไปทำในสิ่งที่มันแบบคนธรรมดาก็ทำ ไม่ได้หรือไม่จำเป็นต้องทำอ่ะไปฟอกเลือดบ้างหรือไปทำอะไรที่ที่ ต้องใช้เงิน เพื่อยืดอายุเวลาจริงๆมันก็ ไม่ต่างกับศัลยกรรมหรือที่เคยแอนตี้กันอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนกับว่ามาทักท้วงเตือนว่าเออไม่อยากให้เทรนด์สุขภาพเนี่ย มันไปจนถึงขั้นของการอวดร่ำอวดรวยทางด้านสุขภาพ เพราะก็มีฝั่งทางด้าน วิชาการของ Longevity ก็เหมือนออกมาให้ข้อมูลเพิ่มว่าจริงๆคำว่าอยู่ให้เยาว์วัยหรืออยู่ให้ยืนนานขึ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เงิน หรือแกดเจิตหรืออะไรที่ เวอร์เกินกว่าการใช้ชีวิตเออก็เพิ่งได้ยินนะมันเรียกว่า biohacking biohacking ก็คือแฮกร่างกายมันจะมีเศรษฐีฝรั่งคนหนึ่งอะชื่ออะไรสักอย่างนึงที่แบบ เอาเลือด ของลูกมาปั่นแล้วก็ฉีดเข้าไปใหม่อะไรคือแบบจะฟื้นร่างกายให้กลับไปย้อนเป็นสิบปีแบบ แบบสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเอออย่างกับแฟรงเกนสไตน์อะไรเงี้ยคือไอ้แบบนี้เขาเรียก biohacking ซึ่งซึ่งอันนี้แหละที่เขาเตือนกันว่า มันมันคนมีเงินหรือว่า support ตัวเองในการรักษาสุขภาพแบบนี้ได้ก็ไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ใช่ เอ่อมันไม่ใช่คำตอบเดียวว่าการจะ มีชีวิตยืนยาวจะต้อง ไปเสียเงินหรือทำอะไรแบบ biohacking เท่านั้นอะไรเงี้ย นี่ก็เห็น ก็เลยประเด็นนี้ก็เลยเออมันก็ดีที่เขาคุยกันนะมันเหมือนกับช่วยกันเบรกทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่ ที่ที่อาจจะเข้าใจผิดว่าต้องใช้เงินเยอะเพื่อจะทำ longevity ก็จะได้เข้าใจถูกได้ว่ามันอาจจะมีหลายๆทางเลือกในการรักษา สุขภาพ เหมือนกับพอดีไม่ได้โน้ตเอาไว้ก็ เขาก็จะพูดประมาณว่า สุขภาพว่าพูดไปเดี๋ยวจะผิดเอาเป็นว่าการรักษาสุขภาพมันก็พื้นฐานน่ะ กินดีนอนดี ออกกำลังกาย จิตใจดี อยู่ในสภาพแวดล้อมอากาศที่ดีไม่ไปเจอสารพิษไม่กินอาหารที่มีพิษ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีสังคมที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดี คือทางด้านจิตใจก็มีปัญหาจริงๆ ห้าหกอย่างเนี้ย มันพื้นฐานเลย ที่จะทำให้คำว่าสุขภาพดีแต่ว่ามากน้อยก็แล้วแต่บางคนอาจจะ ออกกำลังกายมากหน่อยเพราะชอบบางคนก็กินเฮลตี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ ยังเป็นข้อมูลที่ คิดว่าทุกคนก็ยังคุยกันต่อซึ่งอาจจะเอาส่วนตัวผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งมาค้นพบการออกกำลังกายว่าเออการที่เรา tracking การออกกำลังกายเนี่ยบางทีเมื่อก่อนเราไปเดินหรือเราไปวิ่งบนลู่เราไม่รู้ว่าวิ่งเมื่อไหร่ ได้กี่กิโล heart rate ต้องเท่าไหร่ เราไม่มีวิทยาศาสตร์พวกนี้มาจับพอเรามีไอ้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์พวกนี้ มันให้ข้อมูลเราก็มีความรู้มากขึ้น ในมุมหนึ่งก็อย่างอย่างผมก็กลายเป็นผมก็เดินได้ มีเป้าหมายมากขึ้นเดินให้ครบสี่สิบห้านาทีให้ได้ห้ากิโล heart rate เท่านี้อะไรเงี้ย เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องดีที่อย่างนี้แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แชร์ รูปออกกำลังกายหรือว่าข้อมูลในการออกกำลังกายไปบ้างเพราะว่าในความรู้สึกก็คือที่แชร์ไปก็คือแชร์ให้เพื่อน เห็นว่าเออ เดี๋ยวนี้กิจกรรมที่เราทำคือมันมันอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพเผื่อเผื่อเพื่อนคนไหน ชอบเรื่องสุขภาพเหมือนกันก็จะได้คุยกันแบบแบ่งปันความรู้กันไอเราก็ไม่ใช่แบบเป็นโค้ชเราแค่เอาตัวเองไปออกกำลังกายก็มันก็เหมือนกับโพสต์สิ่งที่ชอบให้เพื่อนเห็นอะไรเงี้ย จริงๆนี่มันพื้นฐานแต่ว่าด้วยเทรนด์ ของโซเชียลมีเดียมันเห็นกันหมดแล้วพอมีอะไรเป็นกระแสขึ้นมาพวกคนดังๆหรือคนที่มีอิทธิพลทางความคิดพูดมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเอามาพูดอะไรเงี้ย ซึ่งดีนะดีดีเพราะว่า ยิ่งพูดเยอะข้อมูลมันก็เยอะอย่างเข้าไปดูใน YouTube ก็มีคุณหมอหรือคนที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มว่าโอเคความเข้าใจเรื่อง long longevity หรือการรักษาชีวิตให้ ยั่งยืนเนี่ยมันก็มีรายละเอียดเยอะก็ศึกษาเอาแต่ว่า การทำ biohacking เนี่ยมันก็ต้องดูแค่พอสมควรอะไรเงี้ยเป็นเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆแต่มันไม่จำเป็นจะต้อง extremely ขนาดนั้น หรือเรื่องง่ายๆอย่างอย่างผมมองว่าเรื่องการออกกำลังกายการนั่งสมาธิหรือการอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย ถ้าเราทำให้ได้มันก็น่าจะอยู่ในโหมดของ ข้อมูลเดียวกันอย่างเงี้ย คือแล้วแต่ ตามสะดวก <laughs> แล้วแต่สะดวกแบบนี้อะไรประมาณนั้นใครสะดวกแบบไหนก็ขอให้รู้ว่าเออมันมีมิติของการดูแลสุขภาพ ให้ดีขึ้นโดยการกินดีนอนดีออกกำลังกายไม่รับสารพิษไม่ว่าจะเรื่องฝุ่นหรือเรื่องอาหารแล้วก็มีสังคมที่ดีอะไรเงี้ยแบบมีจิตใจที่ดีมีการแบบไม่ได้ ไม่ได้เป็นโรคไม่เขาเรียกอะไรอ่ะก็มี มีมิตรภาพมีความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ นั่นแหละก็น่าจะเป็นจะเป็นทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ใครจะมากน้อยก็ balance เอา Longevity ชีวิตอาจยืนยาวแต่เราไม่ได้อยู่ยาวเท่าชีวิตมันจะยืนหรือเปล่า <laughs> ความตายมันก็ใกล้มากนะสุขภาพโคตรดีเลยแต่อุบัติเหตุก็เกิดได้ขึ้นทุกเมื่ออะไรเงี้ย เพราะนั้นมันก็เลยเขาก็เลยออกมาบอกว่าจริงๆมันต้องเข้าใจให้ตรงกันนะว่ามันไม่ได้ยึดติด กับคำว่าชีวิตยืนยาวเราจะต้องยึดติดว่าถ้าเราทำแล้วชีวิตมันจะยืนยาวจริงๆหรือ เราจะต้องหวงชีวิตนี้ไว้ขนาดนั้นว่า ฉันมีเอ่อมีเงินหรือว่ามีความต้องการอยากจะทำให้ชีวิตมัน สุขภาพดีมากๆจะได้มีชีวิตอยู่นานๆทีนี้ถ้าถ้าเกิดมันอยู่ไม่นานขึ้นมาเรารับได้เปล่า ตัวเราเองก็ไม่รู้ถ้ามันไปเร็วก็จบแต่คนอื่นล่ะถ้าเราไปลงทุนให้กับคนรอบข้างว่าเขาจะมีชีวิตยืนยาว แล้วถ้ามันไม่ยืนยาวเรารับได้เปล่า เพราะปัจจัยในการที่มันจะไม่ยาวนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะมีอีกหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย โอเคนี่ก็เป็นพอดแคสต์ Talk About เนาะ มาเวอร์ชั่นเสียงอย่างเดียวก่อนแล้วกัน เพื่อความสะดวกอยากจะลองทำดูนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงถ้าพอทำไหวก็จะลองทำเรื่อยๆเนาะเหมือนเป็นพอดแคสต์อันนี้ non script เลย พูด กับไมค์แล้วก็เหมือนกับมาเล่า ความคิด พูดความคิดให้ฟังกันเนาะ ก็ สวัสดีนะครับ Talk About เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ